มีดนะอ้วนนะมีดนะในกระตานะอ้วน
พี่น้องป้องไปพี่น้องป้องไปเก็บก่อนเด้อ
ใช่ มูนี่กู
เจ้าสิ
โอ้ยให้ถ่ายรูปนี่
โอ้นี่นี่ค่าถ่ายรูปนี่นี่บริกินดอกพี่น้องเลย
ดอกนี่ โอ้ยอีพ่ออีแม่เขาสิเป็นเขาสิเป็น
อีแม่อีพอ
มึงแน่เกือบเป็นหมายังวะเฮาเว้าอยู่ว่าหมาอยู่
ลม อ๋อ
นอนเผานั่งเผาซะว่าเป็นแนวนั้นจุมเฮานะหา
เขาสิเป็นลม
ส่วนกูหน้า
กับเขาว่างสิบเอ็ดโมงนี่ได้
กูกับสิโพสต์เอามันเต็มเต็มเพจเบิ่ง
ยินบอยบอย
เฮ้อ
หากับเขามาว่างสิบเอ็ดโมงนี่
เก็บเก็บเก็บ
เบิ่งความสวนน่ะนอนตีลังกาอยู่เถอะ
สาย
เอามื้อแน่ไอ้บอยเฮาเฮาบอกเพิ่นว่าเจ้าสิมานะเฮ็ดในสีใด
เอาสุบเจ้าโทรมานะเฮา
เฮ็ด
นอนเล่นอยู่เป
เฮ็ดในอย่าพาวอย่าพาวเฮ็ดในสีใดเพิ่นว่า
เบื้องหลัง
โอ้ยจะกล้องอันนี้นะเฮ้ย
เมื่อยหมดเข้ามาดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวเฮาสิเป็นลม
เออ
คนหลายแห้งตอนนี้นะ
เฮาสิเป็นลม
โอ้ยเออ
อื้อ
สั้น
อย่าพาวเด้อตัวลายๆนะ
อย่าเว่าไรเอารถจันสัน
ไป
กดไลค์กดแชร์
พ่อพ่อมึงอยู่
อืมพี่น้อง
เคยเอาพ่อมึงทุกอย่าง
ผู้แนมเห็นมาแต่ผู้
อื
สาวไผ่ยังอย่างลง
ม สุมเฮาก็ได้
เอ้า
ได้จุ่มหนึ่งกับไอ้บอยในหันนะ
เคยไปเคยเอาหมองได้เนาะว่ะ
เออ เคยเอาหรือยัง
อยู่สวนเฮาได้สาบัดนี่
เจ้าคือบ่ไปเบิ่งแน่อยู่สุ
อืมแม่นเขาเอาบ่หรือบ่
มึงแน่มึงแน่เขาสิถ่ายเอาเบื้องพวกอันกล่องหลังก่อน
วาง
ฉันก็ใหญ่แท้บ่
สั่น โอ้ย
โอ้ย
จนสั่นปีแรก
กระต้ามาเดียวอ่ะ
นะคะนี่คือความจริงไม่ได้ฝัน
เอาจุ๊บเจ้าบ่ได้ซื้อกระต่าบ่
แต่เด็กกระตาได้อีแม่
กระต่ายน้ำผูกกระต่ายใหญ่ซ้ำสิเก็บ
อืมกระต่า บักอ้วนเขาไปเอาอันนั้นนะ
ตาย
โอ้ย
แม่งมาแล้วอ้วน
นะพระ
มาเด้อควรเอ้ย
โอ้ยจนสั่น
กินเอา
โอ้ย
บอยที่บ้านแต่บ้านมีเฮ็ดมีหอย
มาเด้อควรเอ้ย
ลูกบอยเองเดี๋ยวมาถ่ายเอา
ว่าแล้ววะ ว่าแล้วว่าบ่มี
อื ม
เก็บเก็บ
โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ความดีใจบ่ให้เว้า
ย่างว่าจะอ้อมมาเอามาเนี่ยอีตานะเราย่างมาก่อนเก็บแนวใดเอาหมวกมา
เก็บนะแม่เก็บแนวใดสิได้แนวจีบนะ เอาแนวจีบมานะแม่หุย
เดี๋ยวเราจิ้มให้
อื้อหือ
อะนาง
ในหันแห่งดอกใหญ่น้ำเมยนางนะ
นาง เออเขาเห็นเขาเห็นนะเห็นหมองนี่ก่อนย่างมาเพราะว่าเฮ็ดจะเพื่อ
ต้องเอาเทียมแบบนี้
เอ้ย
แกงกินแซ่บๆอืม
คนนั้นหลายหลาย
โอ้ย คันไอคันไอบอยบ่โทรหากับ
อีตาอันนั้นเล่าย่างมาแล้วว่าได้บ่แล้วว่า
อืม เออ
ที่แท้นะเขาเก็บบุญวันบุญวันอยู่นี่นี่
ไอบอยสิมาสู่ไปหาเฮ็ดเฮาอะเฮ็ดนะสิได้เพิ่นวะเฮ็ดบ่ได้มี
เก็บเก็บเก็บคนหลายหลายหลายเก็บ
ว้ายนักคุก
เอาสินปัวไว้ในไว้ใจสิน
ฉันกระโดดกระเดียเถอะ ฉันกระโดดกระเดียลืมใส่ชินมาพี่น้องอีพ่ออีแม่เฮ็ดอื้อหือมาเด้อคนเอ้ยพัดแต่เกิดมาบ่เคยได้เก็บเฮ็ดแนวนี้จักเทื่อ
นั่นไอ้บางส่งนะเขาเก็บเป็นหมุนเบิดแทน
อืม
ย่างก็ไปนานบ่
เวนาเวนา